สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ สิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่ หก นะครับผม วิ่งรูด หนึ่ง กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สี่หนึ่งสอง หนึ่งห้าสอง นะครับผม สี่หนึ่ง เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สองหนึ่ง เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ หนึ่งห้าสอง เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับ สี่หนึ่ง นะครับผม แอดมินมี หนึ่งสี่ นะครับผม และในชุดกัน สองหนึ่ง แอดมินเจาะให้อยู่ หนึ่งสอง นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบเก้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเก้า แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ สอง นะครับผม วิ่งรูด สี่ กับ ห้า สำหรับ สอง นะครับผม สอง สาม สอง สี่ สองหกกับสองเก้านะครับผม แล้วก็สองแปด สำหรับสี่นะครับผม สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เก้า แล้วก็สี่แปดนะครับผม สำหรับห้านะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหกกับห้าเก้านะครับผม แล้วก็ห้าเจ็ด สำหรับในชุดกันนะครับผม สองศูนย์ สี่เจ็ด แล้วก็ห้าแปดนะครับผม สำหรับเบิ้ลมีสองสอง สี่สี่ และก็ห้าห้านะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผม หนึ่งสองสาม สามสี่ห้า แปดห้าเจ็ด ห้าสี่แปด แล้วก็ห้าสองสี่นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สอง วิ่งรูด สี่ กับ ห้า นะครับผม สำหรับ เด่น สอง มี สองแปด นะครับผม สองสี่ สองเก้า สองหก ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ สี่ นะครับผม มี สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เก้า ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ ห้า นะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า สำหรับ ห้าหนึ่ง ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมี สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า แปด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ล ห้าห้า สองสอง สำหรับ สาม ตัวนะครับผม ห้าสี่แปด สามสี่ห้า ห้าสองสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ